เพิ่มรายได้กระดูกสันหลังของชาติครับ คือเกษตรกรอาจารย์สมใจเห็นยังไงครับ
ยังไม่เห็น การเพิ่มรายได้ บอกเพียงแค่ว่าอะไรนะฮะอย่าเพิ่งขายข้าวนะจะพูดอย่างนี้ใครๆก็พูดได้
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ชาวนาเขาเพาะปลูกใช่ไหมฮะ
ครับ
เหนื่อยในการเพาะปลูกเนี่ยช่วงที่ไปเพาะปลูกเนี่ยเขาก็ลงทุนต่างๆไปกู้หนี้ยืมสินต่างๆมา
ค่ะ
แล้วเมื่อเขาได้ผลผลิตการเกษตรมาเนี่ยบอกเขาว่าอย่าเพิ่งขายนะครับทำเป็นคนมีสตังค์ไว้ก่อน
ค่ะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวให้ข้าวขึ้นราคาก่อนค่อยขาย
อืม
ค่ะ
พูดอย่างนี้ได้หรอครับ
ครับ
นะคือคือชาวนาเขาไม่ได้มีเงินสะสมอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เขาปลูกได้ก็ต้องขายออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่คุณไปบอกว่าให้รออะไรนะเอ่อรอจนกระทั่งข้าวมันราคาขึ้นก่อนคุณถึงจะขาย
ค่ะ ค่ะ
พูดได้พูดง่ายเกินไปครับพูดง่ายเกินไป
อืม
โอ้โห สุดยอดอาจารย์ครับ อีกอันหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเพิ่มรายได้เกษตรกรแล้วโอ้เขาพูดหยาบเลยนะครับ ผมสดเรียนคำพูดพ่อแม่พี่น้องที่เขามาช่องสิบสามเขาบอกในเมื่อเพิ่มรายได้เกษตรกรแล้วทำไมมึงต้องเอาเงินอุดหนุนด้วยวะ
อืม
เขาบอกมันไม่มีสักบาทหนึ่งอาจารย์
<laughs> คือ ครับคือการให้เงินอุดหนุนเกษตรกรนะครับที่บอกไร่ละพันบาทนะครับแล้วก็สำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่เพาะปลูกไม่เกินยี่สิบไร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อให้จนกลายเป็นเกือบจะเป็นประเพณีแล้วนะครับว่า
ค่ะ
คือเดิมที่ผ่านมานี่อุดหนุนในกรณีซึ่งเหมือนกับว่ามันเกิดนาแล้งนาล่มเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ถือว่าชดเชยให้กับคนเหล่านี้เพื่อให้เขาอย่างไรที่มีเงินจำนวนหนึ่งแต่พอให้ไปแล้วนะครับก็กลายเป็นเกือบจะเรียกว่าเป็นประเพณีที่ต้องให้ต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันนี้เนี่ยรัฐบาลก็ไม่กล้าที่จะไม่ให้
ค่ะ
นะก็คือทำแบบเดิมก็คือให้กับเกษตรกรนะครับที่มีพื้นที่เพาะปลูกไม่เกินยี่สิบไร่
ค่ะ
ครับ
ไร่ละพันนะครับก็เป็นเงินประมาณสัก ห้าหมื่นหกหมื่น ล้านบาทก็ใช้วิธีการแบบเดิมๆนะครับก็คือการที่ให้ธกสออกตังไปก่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้รัฐบาลนั้นตั้งงบประมาณชดเชยภายหลัง
ค่ะ
อืม
ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ไปจากรัฐบาลก่อนๆทุกรัฐบาลก็ทำแบบนี้เพราะนั้นท่านไม่ได้คิดถึงการเพิ่มรายได้จากการเพิ่มผลิตภาพเขาเรียก productivity คือหมายความว่าทำให้เขาสามารถเพาะปลูกแล้วก็สามารถที่จะมีข้าวพันธุ์ดีมากขึ้นขายในราคาสูงขึ้นหรือมีแหล่งของการขายตลาดภายนอกซึ่งสามารถที่จะทำให้เขาสามารถเข้าถึงตลาดต่างๆมากขึ้นนะครับหรือทำให้ชาวไร่ชาวนาสามารถขายสินค้าออนไลน์ด้วยตัวเองใช่ไหมฮะแล้วก็ทำให้ตัดพ่อค้าคนกลางออกอะไรเงี้ยมันไม่ได้ทำในสิ่งต่างๆเหล่านี้เลยก็ไปทำตามแบบเดิมๆที่ทุกรัฐบาลเคยทำนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยยังรู้สึกว่าผมไม่เห็นอะไรที่เป็นภาพประทับใจของรัฐบาลชุดนี้สักเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
สุดยอดครับ กระตุ้นท่องเที่ยวเมืองรองเหรอครับเห็นอาจารย์ชอบท่องเที่ยวกระตุ้นท่องเที่ยวเมืองรองมันได้เหรอครับ
เออก็เป็นแนวความคิดที่พูดกันมานานนะครับเพราะว่าเวลาที่คนไปท่องเที่ยวนั้น
ค่ะ
เขาก็จะไปสนใจเฉพาะเมืองหลักต่างๆแล้วคนก็จะรู้จักแค่เชียงใหม่ภูเก็ตนะสมุยอะไรทำนองแบบนี้นะครับแต่เมืองซึ่งเป็นเมืองรองเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นอยู่ใน แผนที่การท่องเที่ยว ไม่ได้อยู่ในแผนการท่องเที่ยวของคนซึ่งมาในประเทศไทยในเวลาสั้นๆ คือถ้าเขามาครั้งแรกสั้นๆเขาก็จะไปเมืองหลักต่างๆแต่ตอนนี้เนี่ยเราเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราไปญี่ปุ่นเราจะนึกถึงโตเกียวโอซาก้าฟุ
ค่ะ
ใช่ครับ
กุโอกะนะครับแล้วอาจจะเป็นซัปโปโรอาจจะไปไกลขนาดนั้นนิดนึงนะครับ
ครับ
ซึ่งก็คือเมืองหลักต่างๆของเขา
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสามารถที่จะทำให้คนนึกถึงเมือง เล็กๆในชนบท ทากายาม่าอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ชิรากาวะโกะอะไรเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คือหมายความว่าเอ่อ destination ของการท่องเที่ยวเนี่ยจุดหมายการท่องเที่ยวของคนเนี่ย มันจะไม่ได้ไปที่เมืองหลักละเขาจะไม่ไปโตเกียวเขาจะบินไปลงนาโกย่าแล้วไปทากายาม่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือความสำเร็จของญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งเท่ากับว่าเขาสามารถทำให้ทุกเมือง มีเสน่ห์ และทุกคนเวลาไปเมืองไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของแต่ละเมืองแต่ละเมืองไป
ค่ะ
เมืองไทยมีศักยภาพทำได้ครับ
ครับ
ค่ะ
แต่รัฐต้องส่งเสริมมากกว่านี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงตรงนี้เนี่ยผมก็ถือว่าไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว
ครับ
แต่ก็ยังเป็นคำพูดอยู่
ค่ะ
<laughs> ใช้ประโยคนี้แล้วกัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับคือทุกคนพูดได้หมดอะทฤษฎีแต่ว่าในเชิงปฏิบัติแล้วเนี่ยคุณจะทำอย่างไรที่ทำให้เมืองรองต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีชีวิตชีวาแล้วก็ทำให้เป็นแหล่งที่เป็นนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ลงไปท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยในเมืองต่างๆเหล่านี้อันนี้ผมเห็นด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
เราต้องทำจริงครับ